ครับ
อ่ะพร้อม
เปล่ากระเป๋าคือหกสิบเมตรส่วน
เดี๋ยวนี้ถ้าไอ ไอเอ็มโฟ
เออถอย
ไอ้ได้มันกันได้นะ
อืมไม่มาเป็นช่องสามปีแล้วมั้ง
เอ็มโฟ เอ็ม โฟ มาแค่สองรอบเอง มา
กินอย่างนั้นเห็น
ซีซั่นสิบเอ็ดกับสิบสี่อ่ะแล้วก็ไม่มาอีกเลย เอ็ม โฟ
เนี่ยอาบีซีซั่นหนึ่งมันมันในสายเขียน
ใช่ไม่ถึงอันเนี่ยแปดชิ้นเพศแปดชิ้น
เหมือนเส้นนะหรอเหมือนเส้น
อ๋อ
Welcome to P U B G Mobile.
I won my last match.
ไม่ใช่ไม่ใช่แปดชิ้นเลยสิบชิ้นพอมันแรง
Awesome.
ได้สองชิ้น
It is showtime.
ตีว่าอัน
จากตีว่าได้ถ่ายอันนึงอ่ะเออ
อ๋อ
เพราะว่าเก็บจาก
ซีซั่น
ได้จากอาพีแปดชิ้นใช่ไหมเข็มนั่นก็เจอได้สองชิ้นเป็นสิบชิ้น
เอาแต้มเอาแต้ม อาร์ พี แรกอีกสองชิ้น
มัน เราเอาแต่มาพี่ไปไปแลก
อืม
อ๋อ
แต่ว่าซีซั่นนึงได้ถ่ายอันนึงอะ
คุ้มอยู่นะซีซั่นหนึ่งสามร้อยสามร้อยบาทเอ๊ะใช่เหรอวะ
อืม
สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
รู้สึกว่าผมได้มาสองมาสองอันแล้วนี่เล่นไปเล่นมาได้ตามมาสองอันแล้ว
เติมครั้งเดียวใช่ไหม
เติมครั้งเดียวแล้วไม่เอาไปถือได้นะ
เติมครั้งเดียวซึ่งก็มัน
We will be taking
ถ้าใจ
ตามมาเบียร์ขอบไป
off soon. Be prepared.
ลอยอา
ถ้าใจแข็งพอนะ
มันกี่ต่อสี่สิบอยู่ดีเลย <laughs> ไม่ไป มันชอบต่อสี่และสิบหรือสี่
ตอนนี้ผมใจแข็งอยู่ตอนเนี้ย
เจ๊กเติมรายเดือนมันให้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ตั๋วได้ได้ได้ ยู ซี คืนมาเลยไอ้สามร้อยบาทได้ ยู ซี มาเลยหกร้อย ยู ซี แล้วก็ได้ตั๋วลดห้าสิบ
อ๋อแล้ว
ใบละห้าสิบ ยู ซี สิบเจ็ดหรือสิบแปดใบอ่ะ
กว่าจะเป็นกรอบสีฟ้านี่ต้องกี่เดือนอ่ะ
ไม่รู้ว่าผม ไม่รู้อ่ะปีป่ะ
เนี่ยแถบชื่อนี่เวลาขึ้นเครื่องนี่มันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม
เก้า
สามเดือนป่ะ
หกเดือนไหมอะหรือเก้าเดือนวะไม่รู้
ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะผม อันไหนผมจะใช้ ยู ซี อ่ะใช้
สีฟ้าสีทองอ่ะอันไหน
ผมจะใช้ตั๋วรถอ่ะผมถึงผมถึงจะเติมไง
มากกว่า
ที่ตองแบบเพลงแล้วป่ะ
นั้นแบบพา
อ๋อ
อาร์พีพามกับพามพัดมั่ง
ที่ฝาแบบโต๊ะ อืมใช่ เจ๊กเติมพามอะไรพามพัดไหม
ใช่ผมเติมพามพัดทำมาเติมพามพัด ผมเจ้าตั๋วไง
ถ้าพามพัดมันจะเป็นสีทองไหมอะ
ผมเจ้าตั๋วไอ้ตั๋วรถห้าสิบ ยู ซี ไงก็เลยเติมแบบนั้น
พามพัดสีทองนะน่าจะไม่ผิด ดูกด
เมื่อกี้อย่างนัวเลยอะแบบโอ้โหเกมเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยตาย <laughs> ตายอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ไปไหนเลย
I got supplies.
เอาคุณซีไหม
เอาไปสร้างมาเรียตัวเลย เบียร์จากอู้หมด ได้เลยคุณเต้
โอเคทิ้ง
ประหยัดเบียร์ไปเรื่อยเรื่องคุณเต้
อืม
นะ
อืม
แม่เล่นกูนกที่ยี่สิบยี่สิบอืม แต่งนั้น ยอมเลย
อ่าใครยิงอะไรที่ผม ใครยิงอะไรที่ผมนะ ยังตามฟูนะ
อืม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 มาเลย
ไม่ที่ผมนี่พี่ หน้าบ้านหน้าบ้าน
Watch out!
Let's go let's go
ไปเสาเสาชุบซ้ายไหม ก็ยังบ้านหนึ่งมั้งคาดบ้านหนึ่งมั้ง
ไม่มี
เออ
น่าจะเหลือแต่กำลังวิ่งไป
เอาสามสิบบาทเอา
โอเค
ขอใช้คูณสี่และประหยัดและมีเงินเก็บนะเนี่ย <laughs>
อืมเหลือเยอะนะ เอาไว้ให้กู้ได้เลย
ออกไหนออกซ้ายใช่ไหมอ๋อเลสโซนน่าจะมีคน
นี่เรียนมีตรงนี้
Marked a location.
อัพปืนนี่ไหมเอ้ยว่า เซ็ตแมนแช่นะ อ๋อมีคน เดี๋ยวก็จะบิงแบบ
ผมกระตุกว่ะมีใครกระตุกไหม
ไม่นะ
เหรอ ผมอัดจอด้วยเปล่าวะเนี่ย
ไม่มีคนวะ
คนอะพี่
คนคน มายิ่งปากเลย
ทันไหมไม่ทันใช่ไหม
ไหนเนี่ย
ลงไปเนินล่างอ่ะ
ไม่ทัน ไม่ไม่ไม่มันอยู่ในเนี้ย ล่าสุดตรงนี้นะ
Marked a location. Help!
โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ
Watch out!
จะชุบอ่ะ
ผมยอมนั่งต้นไม้ก่อน
เช็คเล่นเลย
ยอมนั่งต้นไม้ก่อน
ไอ้เหี้ยมันยิงกับปืนเลยวะ
โอ้มีคนเคาะ
อยู่แถวๆเนินเนี้ย
Watch out!
ตรงนู้นตัวนึง
Marked a location.
สวย
Help!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยตัวชุบเลยวะ
มันออมมาแล้ว
เกมตายเลย
ตรงไหนฮะ
โอเคโอเค
อยู่ไหนวะอ๋อนี่อยู่นี่อยู่
Marked a location.
อีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ยิงกับปืนเหี้ยอะไรวะทำไมรัวจังวะ
นั่น เช็คยิงได้นะเห็นไหม
ไม่เห็นไม่
มัน
Marked a
เห็น
อยู่ในผม
location.
นี่โอ้ ปืนนั่นใส่รัวจังวะ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
I'm recalling a teammate.
สวย
น็อกสอง
เออแต่ว่าตัวนึง
โอเคโอเค อีกตัวอยู่ไหนอีก
Thanks.
เดี๋ยว mark เลย
เลยนะเอสเคสนี่รัวนะ
เช็ค mark ให้หน่อยเดี๋ยวผมลงที่ mark ที่ที่เช็คยิงน็อกไว้
เอสเคสอยู่ไหนวะ
ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
Marked a location.
เออ
เอ เค เอส ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ย
Don't give up.
เขาวะอืมน้อง
Your teammates can still recall you.
เบตตี้ป่ะ
I'm recalling a teammate.
หมดไหมหมดใช่ไหม
เบตตี้ไหม หมดไหมวะ
โอเคโอเค
Thanks.
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ผมยิงตายเลยเปล่า
ผมมันเลยนะที่ตรงนี้ต้องก้นตามไป
ผมผมได้สองคิวแล้วอ่ะสองคิวเมื่อกี้ได้แล้ว ที่ผมยิงน็อกอ่ะ
อืม
โอเค ได้โอเคโอเค
ผมไม่มันนกอยู่หรือเปล่าเช็คข้างข้างหน้า
เอา
ไม่ผมยิง
ผมไม่ใช่ไม่ใช่ตายเลยตายเลย
ผมยิงน็อกไปสอง ตัว
ชอบโจ๊กเกอร์นะ
Marked an enemy's death crate.
โอเคไป เวงเก็บ เก็บศูนย์เวงเลย
ใครเนี่ยเอา
ไอตัวเล็กใช้เอสเกตวะ
นี่ตัวเอสเคอยู่นี่
รัวนะเออ
แต่แมทใจหลวงครับ
ผมไม่มียาน้ำเลยอ่ะ
เก็บไปเลย เอามาเลย
เมาได้ศพดู
กล่อง นี่กล่องผม
ไม่มีสโมกเหรอ
ไม่
เฮ้ยทำไม มัน
เนาะ เดี๋ยว
เอาสมองนะ
ใช่ผมจะคว้างอันนั้นออกคว้างไม่ออก
ด้านหน้ามีรถอยู่เด้อ ตรงนี้มีรถอยู่
Head toward this point.
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
ตัวนี้ตัวนึง
Marked a location.
มันไม่มีคนเอา
ไม่ไม่กองใครยิงตายไป
ไม่แล้ว
ไม่ใช่กล่องน่าจะเป็นกล่องเอ็ม
อ่าตัวนั้นบอท
โฟร์ ผมมันไม่รู้อยู่ไหน
เนี่ยคนตาม
จะหายาน้ำ
ของบอทตัวนั้นผมยิง ไม่รับตกข้างใน
airdrop ตกในลานเลยกลางลานเลย
นั่นไกลบ้านชุบเลยวะ โยนยิงอะไรนะ
อ่าปราสาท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 
มือเสียงจากปราสาทนะ
ฟ้าตัวนั้น ตกวิ่งไปทางกันอยู่เตี๋ย
ไปเลยเดี๋ยวผมไปทางซ้าย
เหนียวเขาก่อนฮะ
ก็มองขวานั่น
เอาหนู ไม่ไม่เนาะ
เขาเนี่ยเหรอน่ะวิ่ง เห็น
Watch out!
เออไม่อยู่ในปราสาทเลยเช็ค
ชาร์จอยู่สองที่ฮะ
airdrop airdrop น็อก airdrop น็อก สวย
Awesome.
สวย
ของใครไม่รู้นะผมร้านมามัน
ตัวนี้ตามมา
จุดปราสาทมีไหม
ปราสาทเมื่อกี้
น่าจะมี
น่าจะมีผมยิงไปนกเมื่อกี้
Help!
โอ้ยไอ้เหี้ยนกมันไอ้เพื่อนมันยิงโอ้โห sorry bro เล่นเลยเล่นเลย ตรง นี้นกไปตัวหนึ่ง
Watch out!
อ๋อไอ้นู้อยู่หลังหินเนี่ย
Watch out!
โอเคอะ
ไกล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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วตรงนี้
Watch out!
ผมไม่มีสโมกอะต้องต้อง
วิ่งแล้วอยู่เนิน
Watch out!
ถอยมา
ต่ำนี่ฮะไม่ไม่ไม่ได้เลยได้เลย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
มันจะมาชุบเพื่อนอ่ะมันจะมันจะขึ้นเนินนี้ละอยู่นี่ละเพื่อนมันอยู่
Watch out!
ห้องน้ำนี้นะอ่ามันมันถึงที่เพื่อนแล้วหลังห้องน้ำเลย
Watch out!
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเลยห้องน้ำนี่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 
Marked a location.
โอ้อยู่ในห้องน้ำเลย มันมันผิด
เอาเรียบร้อย
อืม
ตายเลยไหม
ในห้องน้ำมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ได้ได้
ตายเลยตายเลย
มีตัวหนึ่งมีอีกมีอีก
เอามีเหรอ
ไม่ตัว
มีอีกมีอีก
เออเออโอเค
สวย
สวย
เพราะว่าเมื่อกี้ผมคิวไม่ขึ้นไงหน้าจอตอนนี้กดกดออกไม่ได้ด้วยนะเออมันบั๊กเหรอวะ
น่าจะชุบติด
ปกติมันจะกดออกได้ใช่ไหมล่ะแล้วกดดูตัวละครเพื่อนไม่ได้ด้วย
ไม่ไปเลย
ไม่ได้เหรอ
อืมปุ่มกดมันหายวะ
กดเปรียบ
Watch out!
ลองแปลไปสัตว์เลี้ยงก่อนดิ
ไม่มีปุ่มเสียงด้วยตอนนี้คือปุ่มแถบล่างไม่มีเลยมีแค่ปุ่มปิดไมค์เปิดไมค์อ่ะตอนนี้ผมดูแจ็คอยู่นะ
ในอันนี้ในบ้านเหรอที่มาร์กแดงๆนี่คือในบ้านเหรอ
ไม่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 
น่าจะเหลือตี้ตี้หนึ่งอะว่าตี้นี้ตายเลย
มันอยู่เขาลิสไอเขาแคปการ์ดนี่เลยวะ
โอ้โหเอายังไง
มันอยู่สายลูกขวาวะ
ว้าอยู่นี่นี่พี่
Marked a location.
เนี่ย เออว่าเลยเอาอยู่นอกวงมามันอยู่นอกวงบ่
ยืนอยู่นั่งนี้นี่
เอ้ยมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน
เอา
คนละที่อืม
นู่น
มันจีบกันมันจีบ
นอกไปจ้ะ
อืมอืมผู้หญิงไง
Marked a location.
มันอยู่นอก
ยูริอะไรยิงงอน
ยูยี่
จีบปุ่นนะ
เดี๋ยวยูเดี๋ยวยูยี่มาเออยังมึงก็
ไม่เห็นนะ
ต้องลงตัวไปซะ
เดี๋ยวเราจะเนินนู้นเลยเนินไกลเนินไกลเห็นไหม
Watch out!
ออกตัวใช่ไหม
เห็นไหมจ๊ะ
หินนี้ตัวหนึ่งหินนี้ตัวหนึ่งหินนี้ตัวหนึ่งนะ
กินไหน
Watch out!
หินนี้หินนี้หินนี้ สโมกขวาสโมกขวามีนะ
มาชุบเพื่อนสิ ไม่เข้าวงตายเด้อไม่ใช่ เอายิงมั่ว แล้วผมยิงโดนด้วยฮะ เรียบร้อยเหลือตัวเดียว
มันยอมเลยนะเหรอ
ใช่ไหมเรียบร้อยเหลือตัวเดียว
อะไรมันยอม
ยอมไอ้เหี้ยยอม
ก้าวไม่ได้เราดักหมดเบอร์
เนี่ยบอกเรียกให้ซื้อรถ
ได้ได้ตะเกียบ